ที่รักคะ ขวัญพร้อมแล้วค่ะ ขวัญดูเป็นยังไงบ้างคะ
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าคุณไม่ต้องแต่งตัว
ค่ะ แต่ว่าขวัญแค่คิดว่า เต้ย นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นอะ ไปลบเครื่องสำอางออกให้หมด แล้วก็ไอ้ผมนี่ด้วย
ทำไมอะคะ ทรงนี้มันก็เรียบร้อยดีออก
แต่ผมไม่ชอบ
เต้ยคุณทำอะไรเนี่ย
ไม่เข้าใจที่ผมบอกไปเลยไง ว่าทำตัวให้มันธรรมดาธรรมชาติที่สุดอะ แบบเนี้ย ค่อยดูดีหน่อย
แต่ขวัญก็แค่แต่งตัวให้เหมาะสมกับที่เจ้านายคุณจะมาเองนะคะ
ก็แบบนี้แหละเหมาะสม ทำไม ต้องให้ผมพูดหลายรอบอ่ะ คุณไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ ไปสิ
ค่ะ ขวัญจะไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
เอาให้ธรรมดานะ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะครับ ทำตัวตามสบายเปลี่ยนเหมือนบ้านของตัวเองได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ที่เชิญพวกเราสองคนมาวันนี้
คุณตามครับ ภรรยาของคุณเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ แต่ คุณตามไม่เห็นบอกผมเลยครับว่า คุณมีภรรยาที่สวยอย่างกับนางแบบขนาดนี้ครับ
ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อขวัญนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
<laughs> เช่นกันนะคะ
วันนี้คุณแต่งตัวสวยจังเลยนะคะ
คุณก็ สวยนะคะ
ใช่ครับ นี่ขนาดไม่แต่งหน้าเนี่ย
เอาละครับ ผมว่าพวกเราไปโต๊ะอาหารกันดีกว่า เชิญครับ
อืม อิ่มมาก แฟนนายนี่ ทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ฉันละอิจฉานายมากเลยนะที่ได้เมียทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
เออ ขวัญ ทำไมเธอไม่ค่อยกินเลยอ่ะ ฉันเห็นเธอกินน้อยมากเลยนะ
เออ
อ๋อขวัญเขาอิ่มแล้วอะครับปกติแล้วเขาไม่ค่อยดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ ชอบกินจุกกินจิกหุ่นก็เลยอ้วนแบบนี้ครับ <laughs>
อย่าหาว่าผมอยากรู้อย่างนี้อีกนะ คุณน่ะ ต้องดูแลตัวเองบ้าง ผู้หญิงเราอะเนาะ ดูภรรยาผมดิ ดูแลตัวเองตลอดเวลาเลยอะ ถ้าไปเจอผู้คนเขาอะ จะต้องไปอายขี้หน้าคนอื่นเขาไงจริงปะ
ยินดีกับคุณตามด้วยนะครับ ที่ได้ภรรยาที่ดูแลตัวเองดีขนาดนี้อะครับ
ไหนก็ว่าไป
พูดถึงเรื่องความสวยความงาม เดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ว่าจะไปเติมแป้งสักหน่อย
จ้ะ
เออขวัญ ว่าแต่เธอควรไปเติมหน้าบ้างนะ หน้าเธอซีดเหมือนไก่ต้มเลยอะ
ระวังนะเป็นห่วง
เออ งั้นเดี๋ยวฉันขึ้นไปเอาของข้างบนแป๊บหนึ่งนะคะ
คุณตามครับ เป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดมากไต นายนี่ทำให้ภรรยาของนายแย่มากๆฉันชอบแบบนี้แหละ ฉันอะนะอยากจะให้อุ้มอะรู้สึกว่าตัวเองอะสวยที่สุด
ตอนนี้ก็ได้เป็นแล้วนะครับ
ฉันอะนะ โคตรเบื่อมากเลยรู้ไหม ฉันก็อยากมีแฟนที่แบบหุ่นดีๆบ้างไม่ได้อ้วนแบบเนี้ยแต่ทำไงได้อะ ก็พ่อภรรยาฉันอะนะเขาเป็นนายลงทุนใหญ่ของบริษัทฉัน ฉันเลยต้องเสแสร้งแกล้งแบบรักห่วงใยนู่นนี่นั่นแต่จริงๆนะฉันอะโคตรเบื่อเลยแหละรู้ป่ะ
เรื่องนี้ผมเข้าใจคุณตามดีเลยนะครับเพราะว่าผมเองอ่ะก็รู้สึกกับความแบบนั้นเหมือนกัน
นายเข้าใจฉันก็ดีแล้วแหละ ก็อย่างที่บอกเนาะ ใครที่อยากจะทำงานกับฉันอะเมียต้องขี้เหร่ที่สุด แล้วก็ห้ามโดดเด่นกับเมียฉันด้วย
<laughs> อ๋อเรื่องนั้นอ่ะไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะเมียผมอ่ะเขาขี้เหร่เป็นปกติอยู่แล้ว
<laughs> ชนแก้วดีกว่าเว้ย
<laughs> ครับผม
ไตคะ คือขวัญรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะค่ะ ยังไง ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ
อืม
ไป
เป็นไงบ้างครับ มาเที่ยวบ้านผมครั้งนี้ enjoy กันไหมครับ
Enjoy มากเลยครับผมเราสองคนอะมีความสุขมาก เอ้ยตายว่าแต่แฟนของคุณอะอาการดีขึ้นยังเนี่ย
อ๋อ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับเธอไม่เป็นไรหรอก
นี่ นายอยู่บริษัทฉันอะ นายไปได้ดีแน่ไม่ต้องเป็นห่วงอะฉันดูแลเอง
ขวัญ แต่งตัวบ้าเนี่ย
ทำไมล่ะคะ ก็ขวัญรู้สึกดีขึ้นแล้วนี่ ก็เลยอยากแต่งตัวให้ดูดีขึ้นนะคะ ให้เหมาะสมกับพวกเขา
ชอบผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติงั้นเหรอ อยากจะอ้วกงั้นเหรอ
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
ฉันไม่ได้พูด คุณต่างหากที่เป็นคนพูดอ่ะนี่ไง
คือ ฉันไม่อยากพูดเลยอะค่ะ แต่ว่า ฉันเป็นคนส่งคลิปให้กับคุณอุ้มเอง
ฮะ
ฉันว่าภรรยาคุณควรรู้เรื่องนะคะ กับสิ่งที่พวกคุณพูดลับหลังเขาอะ
ฉันขอบคุณเธอมากนะขวัญ ฉันจะส่งคลิปนี้ให้พ่อฉันดู และให้พ่อฉันจัดการพวกคุณ
คุณ
คุณตามครับคุณตามครับแล้วตำแหน่งผมอะครับ
นี่มันยังมีหน้ามาพูดเหรอวะฮะถ้าพ่อเขารู้เข้ากูต้องโดนปิดบริษัทเหมือนกันนั่นแหละเว้ยโถ่เอ้ยโอ้
เดี๋ยวครับคุณตามคุณตาม นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย เธอรู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป เธอทำลายแผนทุกอย่างที่ฉันวางไว้หมดแล้วเนี่ย
ต่อไปเนี้ย ฉันจะทำทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันทนอยู่กับคุณมาหลายปีแล้ว ฉันจะแต่งหน้าแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของฉัน คุณไม่มีสิทธิ์มาบงการอะไรฉันอีกต่อไป
หมายความว่าไง
ออกไปจากบ้านฉันซะ ฉันเหม็นขี้หน้าคุณเต็มทนแล้ว ออกไปสิ บอกให้ออกไปไง
โถ่เว้ย